สำหรับการปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาการต่างๆ แล้วก็จะใช้ท่านี้นะครับโดยเฉพาะ รอบพระบรมมหาราชวังนะครับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับก็จะใช้ท่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ หรือแม้กระทั่งป้อมยามต่างๆ นะครับท่าพร้อมอาวุธ ระวังนะฮะญาติๆ ไม่ได้ห้ามนะฮะไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดนะครับ กำลังใจก็คือเสียงปรบมือจากท่านนะฮะ เห็นไหมฮะม้วนหน้ายิงนะฮะเอาเสียงปรบมือครับ
อ๋อมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้กำลังทำการแสดงครับ
สำหรับ นะครับตอนนี้ขบวนยานยนต์เริ่มถูกซุ่มแล้วนะฮะการปฏิบัติต่อเป้าหมาย นะครับการปฏิบัติต่อเป้าหมายจะทำอย่างไร สำหรับระเบิดนะครับท่านผู้บังคับกองพันก็ให้ยกเลิกไปนะครับเนื่องจากกลัวว่าญาตินะครับป่วยเจ็บป่วยนะครับ จะ รับไม่ไหวนะครับเนื่องจากเป็นแรงดันนะครับระเบิดแรงสูง นะก็เลยตัดไปนะครับให้เป็นใช้กระสุนแทน สำหรับผู้บังคับหมู่นะครับก็จะล้างท้ายนะครับคอยสั่งการ นะครับให้ลูกชุดลูกทีมตัวเองนะครับดำเนินกลยุทธ์ นะครับตอนนี้เริ่มดำเนินกลยุทธ์แล้วนะครับปฏิบัติต่อที่หมาย นะครับข้าศึกมีจำนวน2นายนะครับซุกขบวนยานยนต์อยู่ นะครับก็จะตีผ่านที่หมายนะครับตอนนี้เป็นการตะลุมบอล นะครับเป็นการเดินประกอบการยิงประกอบการเคลื่อนที่นะครับหรือเรียกว่าการตะลุมบอล หลังจากนั้นก็จะทำลายที่หมายนะครับตามจริงจะเป็นระเบิดนะฮะ TNT ขนาดครึ่งปอนด์ นะครับ จะเสียงดังมากนะฮะจะจุกแน่นหน้าอกสักพักหนึ่งนะฮะประมาณ3วินาที4วินาที นะจะหายใจไม่ออก นะครับ แต่ว่ากลัวว่าญาตินะฮะแล้วก็เด็กมีเด็กด้วยนะครับเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะก็เลยยกเลิกทหารขวัญจะได้ไม่ต่ำนะขวัญไม่ต่ำปรบมือครับ
นะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. หาเจอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ลงไปเลยฮะ วันนี้เป็นวันของท่านแล้วนะครับ ลงไปเลยฮะ หาเจอไหมฮะ หาเจอไหมครับ พลทหารสุวิทย์ใจดีครับ ขอเสียงปรบมือครับ เอาหาเจอ หาเจอนะครับ หาเจอ โอ้โหนะครับ เมื่อจะเป็นคู่ครองกันแล้วนะฮะ จะฟักใส่ไหมาก็รู้นะครับว่าเป็นเจ้าตัวแน่นอนนะครับจำกลิ่นได้ <laughs> เอาขอเชิญญาติๆครับร่วมฉลองวันเกิดครับเชิญเลยฮะ ถ่ายรูปเลยครับ เชิญเลยครับ พบญาติของท่านได้เลยฮะเชิญเลยครับ หาให้เจอนะครับ หาให้เจอ
<laughs>
เชิญเลยนะครับ บางท่านนะฮะที่อยู่3จังหวัดชายแดนนะครับบุกฝ่าผ่าดงนะฮะ ฝ่าอันตรายมาหาญาติๆหาบุตรหลานของท่านนะครับ บรรยากาศอบอุ่นมากเลยครับวันนี้ นะครับสมความรอคอยนะครับ
อ่ะ ได้ครับได้ครับ
คุ้มค่ารอคอยนะครับวันนี้
เปลี่ยนกล้องก่อนก็ได้เมื่อกี้
นี่คือคุ้มค่าแห่งการรอคอย
มาแล้ว
นะครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
<laughs> ตอนนี้ญาติหาทหารไม่เจอนะฮะ
หนึ่ง สองสาม
คุณแม่คุณยายนะครับเคยจำบุตรหลานนะครับอยู่ที่บ้านเป็นแบบหนึ่งนะครับพอมาอยู่ที่นี่
ครับผม
นะครับมีการพรางหน้าพรางตา นะครับ ก็จำไม่ได้